เอ แล้วเราจะให้กำลังใจตัวเองยังไงดีล่ะ พี่ดาวจะยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่นหนึ่ง เปลี่ยนคำพูดในใจจาก ฉันมันไม่ดีพอ เป็น วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว ตัวอย่างที่สองนะคะ ให้โอกาสตัวเองจากคำพูดที่ว่า ทำไมยังไม่สำเร็จสักที เป็น ฉันยังอยู่บนทางที่ใช่ ขอแค่เดินต่อไป ตัวอย่างที่สามนะคะ ชมตัวเองวันละครั้งก็ยังดี แค่พูดกับตัวเองว่า เก่งมากนะ ที่ยังไม่ยอมแพ้ ใจก็อุ่นขึ้นแล้วค่ะ เอ แล้วเราจะให้กำลังใจตัวเองยังไงดีล่ะ พี่ดาวจะยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่นหนึ่ง เปลี่ยนคำพูดในใจจาก ฉันมันไม่ดีพอ เป็น วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว ตัวอย่างที่สองนะคะ ให้โอกาสตัวเองจากคำ